ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในศาลาการเปรียญนะฮะที่วัดดินแดงแห่งนี้แล้วก็อีกหนึ่งท่านครับพระเกจินะแห่งเขายางหักนะหลวงปู่สมานสุธรรมโมนั่นเองกราบนมัสการครับหลวงปู่
เจริญสุข
นะก่อนหน้านี้ผมขออนุญาตหลวงปู่แล้วนะครับว่าขออนุญาตนั่งตรงเก้าอี้แล้วก็เอาอาสนะมาวางให้หลวงปู่แล้วนะหลวงปู่นะ
ได้ คนละอาสนะไม่เป็นไรใช้ได้
ครับ หลวงปู่ครับเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
อ๋อหลวงปู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ยัง91นั่นแหละแต่
91
ยังไม่เต็ม
หลวงปู่วันนี้ที่มาพิธีพุทธาภิเษกที่วัดดินแดงเนี่ยหลวงปู่มาปลุกเสกหนุมานเนี่ยความเชื่อของด้านหนุมานนี่คืออะไรหลวงปู่
ความเชื่อหนุมานก็นะหนุมานก็เมตตาสูงนะ
ครับ
มีเมียเยอะ
อ๋อ แม่ตามหานิยม
เมตตาสูง
คนรักคนหลงอย่างเงี้ยหลวงปู่
ใช่
แล้ววันนี้หลวงปู่นั่งบริกรรมคาถาเนี่ยปลุกเสกพระเนี่ยใส่คาถาอะไรลงไปบ้าง
ก็ ใช้คุณแพทย์ชมตลาดแล้วก็ธรรมราชแล้วก็ปัตตลอด
อ๋อปัดตลอดดีไหมครับรุ่นนี้
คน แล้วแต่ คนเอาไปใช้นะเราทำไปเนี่ย หนึ่งแหละเขาไปใช้จิตเขานั่นเนี่ยก็เป็นสอง
ครับ ครับ
ถ้าเขามันรักษาให้ดีก็เป็นสาม
ครับ
แต่สามเท่าอะนะ
หลวงปู่นี่ผ่านจากที่หลวงปู่ปลุกเสกมาแล้วเมื่อสักครู่นี้
อ๋อเนี่ยเลย
เป็นไงหลวงปู่รู้สึกถึงพลังของหนุมานไหมหลวงปู่
เฮ้ยเขาก็ดีนะ
ดีไหมครับหลวงปู่
เขาก็ดีก็ใช้ได้ คนที่ใช้ให้ใช้พลังจิตอีกน้อยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ
เหรอ
ฮะของอันนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาเชื่อถืออย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดพลังขึ้นอีก
อืม อ๋อครับ
หนุมานก็ดีอยู่แล้วเป็นเมตตาอยู่ในตัว
ครับนะ
เดี๋ยวมีคงกระพันด้วย
คงกระพันด้วยเนาะ นะหลวงปู่เป็นศิษย์หลวงปู่สุดถูกไหมครับ
ก็เป็นลูกศิษย์แกซักให้ก็เป็นนะ
<laughs> เห็นบอกว่าหลวงปู่ได้หลวงปู่สุดสักให้เลย
แกซักให้
สักตรงไหนครับหลวงปู่
ซักที่หน้าอก
เป็นยันอะไรครับ
อย่างแต่ข้อ
แล้วตอนนั้น
เวลาแกซักให้ก็แกให้นอนแล้วแกก็นั่งทับเนี่ย
นั่งทับเลย
นั่งทับ
แล้วตอนนั้นหลวงปู่บวชหรือยัง
ตอนนั้นเป็นฆราวาส
เป็นฆราวาสแล้วพอหลังจากนั้นพอหลวงปู่สุดสักให้หลวงปู่แล้วเนี่ยสายเหนียวเลยนะหลวงปู่
แกซักให้แล้วทีนี้มาฉีดยาไม่เข้า
อุ้ย หลวงปู่บอกว่าสักกับหลวงปู่สุดแล้วหลวงปู่เองเนี่ยนะฉีดยาไม่เข้า จริงเหรอครับหลวงปู่ แล้วต้องทำไงอ่ะ
ต้อง ไปฉีดที่คอขานั้นถึงจะเข้าก็เข้มก็โคตรหมดเลย
ฉีดที่ร่างกายไม่ได้
ฉีดไม่เข้า
ไปฉีดที่ข้อขาครับ แต่ผลปรากฏว่าเข็มเนี่ยนะคดหมดเลย
โคตรโคตร
โอ้โห ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ครับหลวงปู่จะโชว์ยันตะกร้อที่หลวงปู่สุดสักให้กับมือครับบริเวณตรงหน้าอกหลวงปู่ นี่ โอ้โห นี่ครับ ลายมือลายสักของหลวงปู่สุดวัดกาหลง แล้วหลังจากนั้นเห็นบอกว่าหลวงปู่เนี่ยนะฮะได้รับการครอบครูจากหลวงปู่สุดด้วยโดยการใช้
ใช้บาท
บาตรที่บาตรพระเนี่ยนะฮะ
บาทละครอบ
แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับหลวงปู่
ที่ตอนที่สักไปก็เอาหลานไป
ครับ
แกก็ถามว่าใครสัก หลานก็บอกว่าอาสักแกก็บอกว่าอ้าวเป็นอาจารย์สักได้แล้วนี่หว่า แกก็เลยครอบให้
ครอบให้เลยแล้วหลังจากนั้นที่หลวงปู่ครอบให้เสร็จแล้วเนี่ยเป็นครูสักได้แล้วเนี่ยได้ลองสักใครเป็นคนแรก
จำไม่ได้เลยมันเยอะเยอะ
จำไม่ได้เลยเห็นบอกว่าเคยสักให้ใครคนหนึ่งแล้วสักไม่เข้า
ก็ไม่ได้ทำงานก็บอกว่ากูสักกันเหนียวซึกไปเหนียวเองโทษกูไม่ได้
หลวงปู่บอกกูสักกันเหนียวแต่ไปเหนียวเองโทษกูไม่ได้นะโทษในเมื่อไปเหนียวเองซะแล้วถูกไหมหลวงปู่นะครับ
บางคนก็ไปเผาไม้ไหม้เลยเป็นอะไรมันโทษกูอีกแยะ
หลวงปู่ให้พรกับแฟนในการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่หน่อยครับนี่ครับหลวงปู่มองตรงกล้องนี้เลยครับ
ให้พรนี้ให้พรไม่ค่อยเป็นคือเป็นคนไม่ช่างพูดมันก็เลยไม่ค่อยเป็น นะทุกที่โมสุขังพุทธบางครั้งทามังเวให้โยมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้เงินทองไหลมาเทมาพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษารักษาโยมให้อยู่เย็นเป็นสุขที่อะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาสาธุ
สาธุกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
สาธุสาธุสาธุ